ที่เฮาก็สิจิ้มเอานะครับบัดนี้โอ้ยโผดงามครับพุ่นนะครับ อู้ ว้าย <laughs> โหครับงามคักจะดอกครับ สวัสดีครับผมบ่าวอุบลลูกอีสานครับคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมครับมื้อนี้ผมมาหาเห็ดเบิ่งนะครับวิวงามงามครับพี่น้องเออคือเก่าหั่นล่ะครับเลิกงานมาเฮากะมาหาอยู่หากินครับตามวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผมเออซื้อหลายมันกับบ่ทนครับเนาะอ่าไปเบิ่งครับผมว่ามื้อนี้ผมจะได้เห็ดบ่นะครับปะไปเบิ่งกันครับผม เบิ่งครับนี่แหละพี่เพิ่นหาเห็ดก็สิประมาณนี้แหละครับย่างไป ครับ การหาเห็ดครับผมก็สิประมาณนี้แหละครับย่างไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เฮาเลิกงานมาเฮาก็มาหาเห็ดครับหาอยู่หากิน ตามเศรษฐกิจพอเพียงครับแต่บ่เคย เพียงพอครับผมมีแต่หาเพิ่ม เออ <laughs> บ่เคยเพียงพอมีแต่หาเพิ่มครับ ได้หลายมันได้แฮงอยากได้หลายครับคนเฮานี่ก็เลย เมืองพ่อบ่มีจัก คนครับ ได้หาก็อยากได้สิบ อยากได้สิบก็อยากได้ยี่สิบครับ โอ้ยพี่น้องพ่ออยู่นี่อีกสามดอกมึงเนี่ย คุณครับนี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับโอ้โหเต็มคาราเบลเลยครับพี่นี่อีกดอกหนึ่งครับกำลังจุ่มครับผม โอ้ยอย่างงามเลยครับพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ ครับผมเก็บเอาครับอันนี้เก็บเอาเก็บเอาเอาเบาน้ำเด้อไอ้เด้อ เอาเบามาน้ำ ใส่มีดเจ้าคือบ่จิ้มเอามีดจิ้มเอามีดจิ้ม ครับ โอ้อย่างงามเลย บ่มีอันนี้พี่บ่มีหนอกมันอีกตีอยู่นี่ หาอีกก่อน นี่นะครับวิถีชีวิตครับแรงงานไทยในอิสราเอลครับหลังจากที่เขาเลิกงานมาครับเขากลับมาหาอยู่มาหากินครับผม อืมนี่แหละครับ เบิ่งครับพี่พอได้อีกแล้วเห็นอีกแล้วโอ้เห็นอีกแล้วครับ โอ้เก็บเอาครับผมว้าวครับเห็ดออกตามธรรมชาติครับผม ครับ หาอยู่หากินครับ นี่แหละครับเฮาก็หาจากที่นั่นศอกหงศอกหินครับ หาไปแบบนี้แหละครับผม เสียงมื้อนี้อาจสิรอในจักน้อยนึงครับเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงครับ เออก็เลยเสียงก็เลยออกจากเสียงรอในจักน้อยนึงครับบ่ได้ดัดแปลงนะครับเออช่วงนี้กำลังหาคนมาดามใจอยู่ครับ เป็นโควิดนั้นไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นคนที่หลายใจนั้นเป็นคนที่ไม่ดีไอ้ยา เออ เออ มุกสดนะครับพี่น้องนี่อืม มุกสดครับ เบิ่งครับพี่น้องป๊อดเห็ดครับ ได้ถุงหนึ่งครับโอ้คุณนะ เบิ่งครับโอ้ยเห็ดครับเข้าไปหาครับเต็มคาราเบลเลยครับผม เบิ่งครับ มีเรื่องดอกตูมดอกบานดอกเถาดอกแก่ครับโอ้ ได้อยู่ประมาณหากิโลกันเลยทีเดียวครับพี่น้องโอ้ โอ้ย ขอบคุณลาบปาก เฮาได้เห็ดมาเฮาก็สิมาย่างเห็ดครับนี่ครับ โอ้ย่างเห็ดครับย่างพริกครับผมตำครับตำเห็ดกินครับผม ครับกับประหยัดไปอีกคาบนึงครับมื้อนี้ครับผมเฮาดูเฮาขยันแน่เฮาหากินแน่ซื้อแน่หาแน่ครับผมอืม วันนี้เราก็จะนำเสนอ แกงเห็ดนะครับโอ้โหแบบยั่วๆครับไงครับหมอบักไงกันเลยครับผมโอ้ ครับเต็มคาราเบลกันเลย